พื่อนกู
<laughs> มันคือไปทำเหี้ยอะไรข้างบนนะ
ไอ้สัตว์มึงมานี่ กูเห็นมึงแล้ว
เอ้ยเอ้ยมันคมคมตัวชุบกูตัวชุบกู สโมกสโมกเร็ว เฮ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาปะ มันระเบิด
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูอีมึงลงมากูยิงมึงนะเว้ย
เฮ้ยตายแล้วมันเอามือเอามึงไม่ได้ไอ้นี่หรอ เอาไอ้เหี้ยนี่ตายเลยเอา
อ้าว ไหนบอกมันตายแล้วไอ้เหี้ยหลอกกู
สวัสดีครับน้องโตวันนี้เรามาเล่นเกม PUBG นะครับเย้ มาครับน้องโตวันนี้เราเล่นเกม PUBG เล่นเลยโดนล่ม100 ล้านคนครับไปเลยเย
แอสตันฮอล
้
ตรงนี้เราจะไปลงไปที่ไปนานเลย
<laughs> จำที่ได้ไหม
ตรงนี้ อันนี้ตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้โอเคปะ อันนี้แผน
แผนการโตเต
เป็นแผนมันเหี้ยนี่แผนการ PUBG Lite เว้ยสมัยคอมกูไม่แรง
เออสมัย PUBG ไรเราเล่นเราก็เล่นแต่ตรงนี้ใช่ปะ
ไอ้เหี้ยกูโหลดลมแล้วเครื่องกูจะระเบิดโอ้แหลกชิบหายโอ้ยไม่แหลกไงวะอุ้ยคนแหลกเลยอุ้ยแหลกอะไรอะ PUBG อัปเดตอะไรมาเนี่ยกูแหลกเงี้ย
แม ปมันโหลดเยอะเปล่า
โอ้ยแหลกแหลกกูบ่นแหลกทุกชั่วโมงเลยเนี่ยไอ้เหี้ยแต่ปรับภาพก่อนแต่ว่าภาพนี้เล่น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 ในโหมดธรรมดาไม่ได้ต้องลดสเปคก่อนอ๋อไอ้เหี้ยแรมไม่พอกูว่ามันแหลก97%แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยแรมตันกูว่ามันแหลกตังไอ้เหี้ยแรมมันโอ้แรมมันตันโอ้ย
เริ่มตัน
กูกูกด กูกดนี่กันโอ้ยเฮียเนี่ยโอ้แหลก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 เป็นช่วงคือเฮียอะไรไม่รู้โอ้แหลกเป็นช่วงแล้วอะไรอ่ะอุ้ยแหลกอะไรเนี่ยโอ้ คุณดาเฮ้ยบุญดาวรถมายิงรถเร็ว
ไหนเฮ้ยยิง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 
เอ้ยจะหลุดจะหลุดมันจะหลุดเลยเอ้ยหยุดหยุดหยุดนะ
ไอ้เหี้ยนี่
อะไรกระจกเล่นไม่ไหวหรอเล่นเล่นเล่นธรรมดาไม่ไหวขอร้องอ๋ออย่าบอกนะว่าชัดเจนหลุดเลย
จะได้อินเทนธรรมดาเร็ว
จะชัดเจนไอ้เฮียนี่เลยจอฟ้าเลย
กูยิงมึงตายคาที่แล้ว เดี๋ยวกูโดน PUBG ตรวจสอบแบนนี่ วันนี้น้องโตพาลง
ไม่ใช่หัวเกีย บ้า
แผนการโตเต๋
Let's go หรอ
ตอนนี้เราใช้ยุทธการแลมโบ้ดีไหม
ตรงนี้มันเล่นได้เว้ยอันนี้มันโล่ง
ได้เหรอดิเอาเลยเนี่ยเอ้ยหมู่บ้านนี้ลงเต็มเลยหมู่บ้านนี้ต้องรีบไปต้องรีบไปเยี่ยบนหลังคาไม่ทันแล้วคันอื่นคันอื่นคันอื่น
เอาเลย เนี่ยจอสองคันเนี่ยพร้อมอย่างไอ้น้องพร้อมแล้วกดหนึ่ง
พร้อมแล้วพี่เต๋หนึ่ง นี่บนหลังคานี่บนหลังคานี่
เอ้ยบนหลังคาบนหลังคา
ขยะขยะแผนการคือห้ามจอด เฮ้ยระเบิด
เฮ้ยเก๊เก๊เก๊
เอากูน็อกเลย โอ้ย
ไม่โดน
ชุบกูเพื่อนชุบกู เพื่อนยิงมันดีชุบกูเร็วเย้ มึงปาไฟใส่เบิร์กแบบไอ้เหี้ยตายไปดิเลยเฮ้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 ย เฮ้ยเฮ้ยเอาพ่อมึงนายเหี้ยรถชนอีก น็อกสองดิ
โอ้ เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยเลือกกูน้อยเหี้ย